สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนิง ปณิตาฝากข้อความไม่ไว้หน้ากระติกบอกเลยเจอดอกนี้ไปมีจุกจากกรณีที่ก่อนหน้านี้กระติกผู้จัดการของแตงโมนิดาไปออกรายการโหนกระแสและได้กล่าวยืนยันว่าตนเองนั้นไม่เคยหลอกแตงโมเขาคือเพื่อนหนูจะหลอกทำไมหนูไม่เคยหลอกเพื่อนชวนไปเที่ยวไปลงเรือมีหลักฐานแค่ไม่ได้เอามาให้ใครดูไม่ได้เอาเพื่อนไปเป็นเด็ก entertain อีกทั้งกระติกได้กล่าวอีกว่านาทีที่แตงโมตกน้ำมีคนเห็นแตงโมตกก็คือเพื่อนโดยที่แตงโมไปฉี่ไม่บอกใครเหมือนจมไปเลยจังหวะลุกคือพลาดตกเองพยายามหาก็ไม่เห็นและจะแจ้งตำรวจอย่างไรทางคุณบิ๊กก็บอกว่าให้บอกว่าแตงโมพลัดตกน้ำแต่ไม่ต้องไปพูดเรื่องฉี่เพราะจะเสียภาพลักษณ์ดาราที่ไปฉี่กลางแจ้งและล่าสุดทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลเมื่อหนิงปณิตานั้นก็ได้ฝากข้อความไม่เว้นหน้ากระติกจนแมท ภีรนีย์โผล่กลางไอจีบอกเลยเจอดอกนี้ไปมีจุกซึ่งหนิงปณิตานั้นก็ได้โพสต์รูปภาพกระติกน้ำและได้ระบุข้อความว่าตามนี้นะแฮชแท็กอย่ามากระติกเองมีหน้าที่เก็บความเย็นไม่ได้มีหน้าที่เก็บความลับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ